ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพเขามีงานโอท็อป งานโอท็อปจะสิ้นสุดวันที่หกนี้ แล้วก็งานโอท็อปจบก็จะมีงานในนี้ต่อเพิ่นจัดงานต่อเลย แต่บ่ทันได้เบิ่งว่างานหยัง เดี๋ยวจะลงไปดู เพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่ม เริ่มเตรียมงานนะคะ ช่วงเที่ยงนี่คนเยอะมากนะนี่เขาเจ้ามาจับจ่ายใช้ของมากินข้าวกินน้ำมีของขายของกินทุกอย่าง งานโอท็อป มีขายทุกประเภท เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงโน้น ที่ทำงานพ่อใหญ่ใหม่ ข่อยมาเจอแบบนี้ข่อยมักอยู่แล้วข่อยย่างได้เบิดมื้อล่ะพี่น้อง นี่ที่ทำงานพ่อใหญ่ใหม่ ให้ดูบริเวณรอบๆ ศูนย์ราชการ เนี่ยข้างในศูนย์ราชการ มีคนถามว่าพ่อใหญ่ใหม่บ่ไปทำงานติพะนะก็เลยไปอยู่ เราเฮ็ดงานผ่านโทรศัพท์ บางมื้อก็ไป บางวันก็ทำงานผ่านโทรศัพท์ เขาเจ้าสงสัยหลายหลายคนสงสัย ก็จักสิตอบว่าจั่งใด เพิ่นเฮ็ดงานผ่านทางโทรศัพท์ อาทิตย์นี้มากรุงเทพ ข้อยก็เลยมานำ มาก็มาย่างเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวข้างนอก ไม่ใช่ข้างนอกหรอกอยู่ในนี้แหละ อยู่โรงอาหาร โรงอาหารก็มีอยู่ทุกมุมของอาคารคือกัน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาย่างโอท็อปในศูนย์ราชการได้เด้อพี่น้อง ติดแอร์อย่างดีพู้นล่ะ งามสะอาดพร้อม ของก็ไม่ได้แพงนะ ของก็ราราคาปกติอยู่ แค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน สวัสดีตอนเช้าเฮงๆปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ